สวัสดีครับมาพบกับเซลล์แชมป์อีกแล้วนะครับเราก็อยู่กันที่สาขาพิษณุโลกนะครับวันนี้เราก็จะพามาดูนี่เลยเจ้า Isuzu D-Max นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ตัวสูงนะครับผมนี่โฉมหน้าก็อย่างนี้เลยนะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกด้านล่างให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถเดิมๆนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Highlander เนาะเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับนี่เลยกระจกไฟฟ้านะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เอ็ม พี สาม นะครับ ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะกำมะหยี่นะครับสีดำเนาะนี่เลยได้เป็นสี่ประตูด้วยนะครับผมมาชมด้านหลังกันนะครับอ่ามาทางด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายเป็นสไตล์แบบ D-Max นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้กันชนท้ายนะครับแบบโครเมียมยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเราไปชมทางด้านของห้องเครื่องกันนะครับผมอ่ามาชมทางด้านของห้องเครื่องกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการถอดขยับนะครับผมจุดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับอันนี้ก็จะมีเทอร์โบด้วยเป็นตัว Z เนาะน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามี Marketing นะครับเซ็นสัญญาถึงที่เลยนะครับมีจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมโปรเดือนเก้านี้นะครับจองแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ